สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับยามเช้า มื้อนี้ก็เช้ามืดครับ ก็คือบ่ทันได้ไปหยุดลงดินพี่น้องนะครับครับ ด้านหลังก็สิเห็นเป็นหม้อเป็นหยังเนี่ยครับหม้องแต่งอยู่แต่งกินนะครับ แต่งอยู่แต่งกินจั่งซี้ล่ะ คือเว้าง่ายง่ายภาษาไทยก็สิ ภาษาเป็นทางการแหน่ก็สิว่าครัวน่ะพี่น้อง แต่อันนี้ก็บ่เป็นครัวครับก็อยู่แบบง่ายง่ายนะครับ เป็นหม้องแต่งอยู่แต่งกินไปนะครับ คือสำหรับคลิปนี้นี่นะครับ มื้อวานนะครับ ก็ขี่รถไปหั้นไปนี่แหน่ก็เห็นพี่น้อง คือซุมื้อนี้ครับ คนขายของนี่ โอ้ย หลายแรงครับ อยู่นำบ้านนอกนะครับ เกิดร้านค้าร้านขายขึ้น เพียบพี่น้อง ว่าสิเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านหมูปิ้ง ไก่ปิ้ง คือทุกคนพี่น้องต้องการหารายได้ครับ ก็เลยมาเปิดร้าน แต่นะครับ มันสิมีรายได้บ่นั่นก็อีกอย่างหนึ่งเดะพี่น้อง หลายหลายคนครับว่า มองว่าการค้าการขายหรือว่า การที่เราเอาของมาขายนี่ มันสิเป็นการสร้างรายได้ เบื้องต้นแล้วให้คิดดีดีครับว่า มันเป็นการสร้างรายได้หรือสร้างรายจ่าย แต่ส่วน แต่ก่อนแรกอะครับ เราต้องจ่ายก่อนเราสิมีรายได้เดะ เราต้องจ่าย เราต้องซื้อสินค้ามาขายก่อนจั่งสิเกิดรายได้ แต่สิขายได้บ่ได้นั่นอีกอย่างหนึ่ง ถ้าขายบ่เบิดนะครับ ก็บ่ได้กำไรพี่น้อง แล้วซุมื้อขายของนี่กำไรมันก็แทบบ่มีเลยครับ บางอย่างพี่น้อง อย่างหมูปิ้ง อ่า แหนมปิ้งที่เขาไปซื้อมาขายนี่ เขาส่งมาสมมุติว่าเจ็ดบาทแปดบาท อ่า เราก็มาเสียบใหม่อาจสิย่างเป็นสิบบาท ขายไปขายมาพี่น้อง ทุนก็หายกำไรก็หด เพราะว่าหยังติ ค่าถ่านก็บ่ได้ ค่าปิ้งก็บ่มีนะครับ สิขายเอาหลายเข้าสู้อย่างเดียว มันก็บ่มีคนมาซื้อ สุดท้ายปิ้งไว้ก็เจ้าของกิน ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง อั่น เว้าสู่ฟังนี่คือเคยคิดพ้อ คิดพ้อเจ้าของครับ เคย กว่าสิมาเฮ็ดดินปลูกนี่ โอ้ ขายมาหลายอย่างพี่น้อง ก็คิดว่าตอนแรกอะ ว่าขายลูกชิ้น ขายแหนมยามเช้ายามแลงนี่ ขายแนวอยากแนวกินนี่ ก็คิดเดะ ว่ามันสิเกิดรายได้ เราอยากสร้างรายได้จั่งใดน้อ เราอยากมีอาชีพจั่งใดน้อ เราจั่งใดเราจั่งสิมีเงินน้อนะครับ ในช่วงนั้น คิด ก็ไปซื้อมาปิ้งมาย่างพี่น้อง ซื้อลูกชิ้นมาทอดขาย เพื่อให้ขายเด็กน้อย ขายไปขายมามันก็บ่ได้บ่เหลือแล้วครับ เพราะว่าหยังติ เพราะว่ามันขายบ่เบิดพี่น้อง แนวอยู่แนวกินก็ดาย บ้านเรามันก็ อย่างชุมชนที่ผมอยู่จั่งซี้ก็ บ้านมันก็น้อย คนก็บ่ค่อยซื้อกินนะครับ กำไรมันก็บ่มีพี่น้อง สรุปสุดท้ายสิ่งที่เราวาดฝันไว้นะครับ ว่าสิเกิดรายได้นะ กลับกลายเป็นรายจ่าย เพราะว่าหยังติ กว่าสิซื้อ ไอ้กว่าสิได้ขายก็ต้องซื้อของมาลงทุน บ่ว่าสิเป็นเตา เป็นถ่าน เป็นหมูปิ้ง เป็นแหนมอิหยังต่างต่างเราสิซื้อมาขายน่ะ ซื้อมากองไว้ ซื้อมาเบิ ซื้อมาไว้ เอามาท่าย่างให้ลูกค้า แต่สรุปแล้วย่างแล้วกลับบ่มีคนซื้อ หรือซื้อแต่มันได้น้อยแรงนะครับ มันได้น้อยคัก ได้น้อยอีหลีนะครับ สรุปสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราวาดฝันน่ะคือ กลับกลายเป็นขาดทุน นี่แหละครับ เวลาขับรถไปเมื่อวานผมเห็นเขาเจ้าปิ้งขายย่างขาย ผมรู้สึกเลยว่าป๊าดโถ คนซุมื้อนี้พากันเปิดร้านขายของกันหลายแท้ซั้นดอก เป็นได้ขายบ่น้อ ก็คิดหลิโตนเพิ่นพี่น้อง ก็คิดหลิโตนครับ ขายก๋วยเตี๋ยวพากันได้ขายบ่นะครับ บางหมู่บ้านร้านก๋วยเตี๋ยวสี่ห้าร้านพี่น้อง ชุมชนร้อยหลังคานี่นะครับ ไผสิไปกินก๋วยเตี๋ยวซุมื้อคิดเบิ่งเอาโลดนะครับ ไผสิไปกินอาหารตามสั่ง คนที่อยู่ได้ก็เป็นร้านเก่าเก่าพี่น้อง ร้านดั้งเดิมล่ะ เขาสิอยู่ได้ เพราะว่าอิหยังติ เพราะว่าเขารู้จักการลดต้นทุน เขารู้จักการทำแล้ว เฮ็ดจั่งใดสิขายได้ เฮ็ดจั่งใดสิขายดีนะครับ ใส่ถุงขนาดใดของจั่งสิเป็นตาเบิ่งนะครับ ผมบอกเลยเด้อพี่น้องขายของนี่มันเป็นกันได้ง่าย แต่มันสิอยู่กันยากแรง แล้วก็มันมีเทคนิคอิหยังหลายอย่างครับ ขนาดขายข้าว ขายข้าวแกงหรือว่าขายกับข้าวยามเช้ายามแลง พี่น้อง เอฟ ซี ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ถ้าผู้ใดว่าเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดให้เจ้าของกินแล้วแซ่บนี่ ลองเฮ็ดขายเบิ่งครับ ผมไปบ่รอดจักราย แต่ไอ้คนที่ขายบ่ เฮ็ดบ่แซ่บกลับอยู่ได้ คือเฮ็ด เฮ็ดบ่แซ่บหมายในที่นี้ก็คือว่าเฮ็ดพออยู่พอกินอยู่ แล้วเทคนิคในการขายของมันมีหยังหลายอย่างก็คือว่าแม้แต่ขนาดถุงพี่น้อง ขนาดถุงที่ใส่แกงนี่ก็ต้องรู้เดะครับว่าเอาถุงขนาดใดมาใส่มันจั่งสิเป็นตาเบิ่ง เอาถุงขนาดใดมาใส่จั่งสิได้หลาย ลูกค้าจั่งสิมาซื้อ มันมีเทคนิคเบิดครับ ไอ้เรานี่บ่รู้จักแหล้วสิเฮ็ดจั่งใดนี่ เฮ็ดแต่อยู่ เฮ็ดแต่กินของเจ้าของ บัดไปเฮ็ดขายแท้แท้เป็นใดพี่น้อง มันบ่เหลือกำไรครับ สิให้ใส่ถุงขนาดนี้ก็คือจั่งมันน้อยแท้ ก็ตักให้เขาหลาย ตักไปทีนี้เป็นจั่งใดบัด ตักไปก็เจ้าของก็ขาดทุนล่ะครับ นี่แหละครับ ผมบอกเลยครับว่า การเป็นอาชีพพ่อค้านี่ ไผก็ช่างพี่น้อง อย่าคิดว่ามันง่าย มันบ่ง่ายครับ มันยากนะครับ มันยาก สิรอดยากครับ บ่แม่นว่าเป็นกันได้ง่ายง่าย อยู่กันได้ง่ายง่าย นะครับ ให้ลองคิดเบิ่งครับ อันนี้เว้านี่บ่แม่นว่า ให้พี่น้อง เอฟ ซี บ่มีกำลังใจเดะครับ อันนี้เว้าความจริงให้พี่น้องฟัง ว่ามันเป็นจั่งซี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เว้าให้ เอฟ ซี ฟังแค่นี้ล่ะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับคลิปหน้านะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ